พาพี่น้องมาเบิ่ง บ้านสวนเนาะ บ้านสวนตะโอพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ ไปชมกันครับ นี่เป็นต้นมะมะพร้าวเนาะพี่น้อง แล้วก็มีมะละกอเนาะ มันเป็นฟาร์มเป็นคอกวัวพี่น้อง ดูร่มเย็นสบายจังเนาะ นี่เป็นคอกวัวพี่น้อง กันยุงกันแมลงห้อมเนาะ ก็มีไก่ห้อมพี่น้องเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ มะพร้าวเนาะพี่น้องไปกิน พ่นแล้วเนาะ
อืม
ใครไล่ไปนั้นล่ะไม่ไล่เสร็จแล้วว่าอยู่ไหน
ฟังทางนั้นก็เทศ
นี่
นี่เนาะตาเจ้าของสวนนะ
ฮะ
มาเยี่ยมตานี่เนาะ
อืมมาเนี่ยพวกนักศึกษาก็มาเนี่ยบอกคุยกันเนี่ยว่า ให้ข้อมูลถามข้อมูลกันจังเลย อืม
แบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะตา
อืม คิดพอเพียงแบบพอล่วงว่าเนี่ย บอกว่าหวานมาใช่นะ
ร่มเย็นสบายครับ
โอ
มีตัว้ละงว
ย
มาที่ตัวเลย
ลงไปส่งเมย์ก็เอาลูกส่งโต